ไม่ให้ท่าน ได้ตกกระแส นะผมจะมาเติมเต็มข่าวสารวงการพระให้กับท่านนะผมเชื่อว่า คงไม่มีนะไม่มีวงการพระที่เป็นสื่อแล้วมานั่งพูดคุยแบบนี้มากมายนักนะครับก็ มี Kampeenews นี่แหละเพราะ Kampeenews เราเกิดมาจากหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์แล้วก็มา อยู่ในรูปของออนไลน์นะเรามีครบนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้งเว็บไซต์นะตอนนี้ก็ นักสร้างนะหลายท่านให้ความไว้วางใจแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันอยู่หลายท่านด้วยกันนะครับรวมถึง วัดวารามต่างๆด้วยแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวศูนย์พระเครื่องนะครับท่านก็ติดตามอยู่นะท่านติดตามตรงนี้ท่านจะรู้กระแสความเคลื่อนไหวของวัตถุมงคลเป็นอย่างดีนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยบอกตรงๆนะครับการติดตามเรื่องราวต่างๆเนี่ย นะติดตามความเคลื่อนไหวเมื่อก่อนเขาใช้นิตยสารพระเป็นสื่อนำทางนะครับ แล้วนิตยสารพระเนี่ยก็ นะไป มีผลกับนักสะสม นะระยะหลังเนี่ยก็จะมีผลกับนักสะสมก็คือ นะก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ นะสื่อสิ่งพิมพ์ สมัยเมื่อก่อนสื่อสิ่งพิมพ์อย่างหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาไม่ค่อยได้นำเสนอ เรื่องราววงการพระสักเท่าไหร่นะครับ เขาให้น้ำหนักกับวงการพระน้อยมากนะปัจจุบันยิ่งน้อยลงไปใหญ่เลยนะสมัยเมื่อก่อนนะยังคึกคักหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้เขาให้น้ำหนักน้อยลงไปแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่แต่น้ำหนักน้อยที่น้ำหนักน้อยเนี่ยเพราะว่าเอาเข้าจริงนะสื่อวงการพระที่คุกคีกับพระใหม่เนี่ย น้อยนะครับนะที่จะรู้เรื่องพระใหม่เป็นอย่างดีแล้วก็รู้จักพระเกจิ นะที่อยู่ ในกระแสความนิยมเนี่ย น้อยครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย ท่านลองถามตัวท่านเองนะครับถามตัวท่านเองถ้าท่านไม่สนใจเนี่ยอย่างถ้าท่าน ไม่ชอบมวยไม่ชอบกีฬาท่านก็จะไม่ดูเลยนะ ผมเหมือนกันนะไม่ชอบนะถ้าไม่ชอบการเมืองก็ไม่ดูการเมืองไม่ชอบกีฬาก็จะไม่ดูกีฬาเช่นเดียวกันนะ คนเป็นสื่อก็ต้องมีความสนใจถ้าไม่สนใจก็เป็นสื่อไม่ได้แต่ถ้าเข้ามามันจำเป็นจะต้องสนใจอย่างผมนี่ผมสนใจมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะผมรู้ว่า วงการพระใหม่เนี่ยกว้างนะกว้างใหญ่ไพศาลมากนะฮะกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วคนเนี่ยไม่ได้สนใจพระใหม่แต่ วันหนึ่ง ก็อาจเข้ามาสนใจก็ได้นะครับนะอย่างพระเก่าเนี่ยหลายคนอาจจะไม่สนใจใช่ฮะ หลายคนเขาก็คิดว่ามันไกลเกินเอื้อมเขาเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่พระใหม่เนี่ยบางทีนะองค์ละ100 200แล้วก็ไปวัดนะพระท่านแจกให้บ้างอะไรบ้างแล้วอยู่ๆมาก็คนก็มาถามเช่าบูชาก็กลายเป็นว่าของมีราคาขึ้นมานะถึงราคาจะไม่สูงแต่ก็สามารถประกอบอาชีพและดำรงชีพได้นะครับนะวงการพระใหม่เนี่ยท่านจะเห็นว่าวงการพระใหม่ระยะหลังเติบโตเพราะว่าการซื้อขายออนไลน์เนี่ยมัน มีเยอะมาก นะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เข้ามาเป็นศูนย์พระมาเป็นนักขายหลายคนมีเงินมีทองมีกินมีใช้ทุกวันนี้เพราะพระใหม่นะครับ นะแฟนรายการผมเนี่ยนะผมเชื่อเลยนะหลายคนที่เข้ามาที่เป็นศูนย์พระที่เป็นมือจองอันดับต้นๆมือไลฟ์สดอันดับต้นๆเนี่ย ท่านเพิ่งเกิดไม่กี่ปีนี่เอง นะหลายคนเกิดไม่กี่ปีนี้เองนะครับ แต่ว่าโตไวมาก นะท่านเชื่อไหมว่านะ เมื่อ 2-3 วันนี้มีข่าวว่าเด็กอายุ 12เหรอนะอายุ 11 12เป็นเซียนพระ ท่านคิดดูนะถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่ยากมาก นะเด็กอายุ 11 12จะมาเป็นเซียนพระเนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายนะฮะมันไม่ง่ายแต่เดี๋ยวนี้ทำไมเด็กอายุขนาดนี้ถึงมาเป็นเซียนพระได้ก็เพราะโอกาสของเขามี นะสื่อออนไลน์นะสื่อออนไลน์ให้โอกาสในการที่จะมาเป็นเซียนพระ เนี่ยฮะนี่นะครับเห็นไหมฮะเซียนพระเด็กฮะนะฮือฮาเซียนพระวัย 11โพสต์ไลฟ์เฟซบุ๊กรับเช่าบูชาพระหาเงินเนี่ยครับเห็นไหมฮะนะผมบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นะระบบมันเอื้อกับคนทุกเพศทุกวัย ไม่ได้เอื้อเฉพาะคนสูงอายุนะครับนะเอื้อกับคนทุกเพศทุกวัยแล้วสามารถจะมาทำธุรกิจทางนี้ได้อย่างเด็กคนนี้นะครับเนี่ยฮะเด็กคนนี้นะเป็นข่าวอยู่ในออนไลน์ขณะนี้นะครับพบเซียนพระรุ่นจิ๋ววัยเพียง 11 ขวบ โพสต์ไลฟ์เฟซบุ๊กรับเช่าบูชาพระหาเงินจุนเจือครอบครัวเผยเคยถูกหลอกซื้อพระเก๊ เลยต้องหันมาศึกษาอย่างจริงจังจาก YouTube จนเป็นที่ยอมรับของเซียนพระ นะสายหลวงพ่อทบท่านคิดดูฮะนะเขาบอกว่าเคยถูกหลอกซื้อพระเก๊ เห็นไหมฮะ นี่ขนาดเด็กอายุ 11 ขวบเขาบอกว่าเขาเคยถูกหลอกซื้อพระเก๊ท่านคิดดูอ่ะ เซียนที่ไหนอะไปหลอกเด็กเนี่ยนะท่านดูคิดดูฮะเด็ก11ขวบยังเคยโดนหลอกซื้อพระเก๊ เนี่ยแหละครับนะ เขาบอกอย่างนี้นะครับมีเด็กชายวัย11ขวบมีการชื่นชอบพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆจนกระทั่งมีความเชี่ยวชาญและเป็นที่ยอมรับในวงการพระเครื่องในพื้นที่มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายใน Facebook รวมทั้งบางครั้งเนี่ยก็มีการไลฟ์สดเพื่อเปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆจึงเดินทางเนี่ยนักข่าวเขาไปดูนะครับเขาไปดูเขาก็ไปพบนะเด็กชายกรวิทย์นะฮะจงใจมั่นหรือน้องปิ๊งอายุ11ปี อาศัยอยู่ที่บ้านใน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะถ้าพูดถึงเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับก็ต้องพูดถึงหลวงพ่อทบชนแดนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อทบเนี่ยในพื้นที่เพชรบูรณ์จะดังมากเลยนะครับ นะ เด็กชายกรวิทย์นี่บอกนะครับตนกำลังเรียนอยู่ชั้นป.6 เองนะครับป.6 นะแฟนรายการผมเนี่ยถ้าเด็กป.6 เป็นเซียนได้ท่านก็เป็นได้ครับ นะป.6 เองฮะอาศัยอยู่กับแม่และพี่อีกหนึ่งคนโดยแม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเมื่อก่อนตนไม่เคยสนใจเรื่องพระเครื่องเลยมีอยู่วันหนึ่งเมื่อประมาณเกือบ1 ปีที่ผ่านมาได้ไปเดินเที่ยวถนนคนเดินและได้ไปเจอกับคนที่มาเปิดแผงให้เช่าบูชาพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆตนเห็นรูปหล่อไอ้ไข่ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าไอ้ไข่คือใครจึงได้บูชามาเมื่อได้มาแล้วจึงไปค้นหาใน YouTube จนกระทั่งทราบว่าไอ้ไข่อยู่วัดเจดีย์และเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดจึงสนใจและค้นหาเรื่องราวต่างๆของไอ้ไข่ ต่อมาได้เช่าบูชาพระหลวงพ่อพัดจังหวัดนครสวรรค์มาหนึ่งองค์ ปรากฏว่าเป็นของเก๊ฮะ ตนจึงเข้าไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการดูพระเครื่อง จนกระทั่งปัจจุบันก็พอจะได้ดูออกว่าองค์ไหนจริงองค์ไหนปลอมแต่บางครั้งก็เจอของเก๊เพราะทำได้เหมือนมาก นะ เด็กคนนี้อ้างว่านะบูชาพระหลวงพ่อพัดจังหวัดนครสวรรค์มาหนึ่งองค์ปรากฏว่าเป็นของเก๊ฮะ เห็นไหมฮะหลวงพ่อพัดซึ่งสร้างไม่นานเด็กคนนี้ไปเอามาปรากฏว่าเป็นของเก๊ ปัจจุบันตนเปิดเฟซบุ๊กชื่อปิ๊งเพชรบูรณ์ เพื่อเปิดให้เช่าบูชาและแลกเปลี่ยนพระเครื่องรวมทั้งวัตถุมงคลต่างๆบางครั้งก็จะมีการไลฟ์สดเพื่อนำพระเครื่องและวัตถุมงคลที่มีผู้สนใจ ได้เช่าบูชา นั้นและนอกจากนั้นก็ยังมีเจ้าของวัตถุมงคลต่างๆได้ถ่ายรูปส่งมาให้ตนช่วยดูว่าของจริงหรือไม่เห็นไหมฮะ เด็กอายุ11ขวบมีคนถ่ายรูปพระแล้วไปถามเด็กว่าจริงหรือไม่ฮะเห็นไหมครับ นะ หลายคนถึงกับทึ่งและแปลกใจที่รู้ว่าตนมีอายุเพียง 11 ปีเท่านั้น ในส่วนของรายได้ที่ได้จากการให้เช่าบูชาวัตถุมงคลตนจะแบ่งให้แม่ไว้บ้าง บางส่วนก็นำไปลงทุนต่อ บางส่วนก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัว น้องปิ๊งยังบอกนะครับว่าในเรื่องการเรียนตนไม่ทิ้งมีการจัดเวลาคือในช่วงเช้าจะออกหาพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆตามตลาดตามแผงพระพอช่วงบ่ายก็จะทำการบ้านทำใบงานที่ไปรับมาจากโรงเรียนนะ พอตกค่ำก็พักผ่อน แต่บางครั้งก็ไลฟ์สดใน Facebook เพื่อเปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดสำหรับความฝัน นั้นอยากเป็นเซียนพระเครื่องชื่อดังระดับประเทศเหมือนกับคุณพยัคฆ์คำพันธ์ นะมาดูคุณแม่นะครับนะคุณแม่ของน้องปิ๊งเนี่ย คุณอภิชยาวีรพันธ์อายุ36ปีเองนะฮะ เขาบอกอย่างนี้ฮะคุณแม่บอกว่าตอนแรกตนก็แปลกใจว่าทำไมลูกชายถึงชอบพระเครื่อง เพราะเห็นนั่งดู YouTube แล้วส่องพระเป็นเวลานานแต่ตนก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะลูกชายก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนยังคงทำการบ้านแล้วก็ไปเอาใบงานที่โรงเรียนมาทำไม่ได้ขาดและยิ่งแปลกใจไปอีกที่อยู่วันหนึ่งลูกชายมาขอยืมเงินเพื่อนำไปบูชาพระเครื่องโดยบอกว่าจะบูชาและจะนำไปขายต่อตนก็ไม่ขัดใจลูกจึงให้เงินไป200 บาท หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันลูกชายก็นำเงินมาคืนทุกวันนี้น้องปิ๊งจะแบ่งเงินให้ทุกครั้งที่จำหน่ายวัตถุมงคลได้ทำให้แบ่งเบาภาระตนเองไปได้มากเพราะตนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องทำงานรับจ้างดูแลลูกเพียงลำพัง2 คนฮะ ทำไมผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟัง ทำไมผมถึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟัง ผมบอกนะครับว่าทุกคนนะสามารถจะเข้ามาสู่วงการนี้ได้ ไม่เลือก นะไม่เลือกอายุ ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย ผมบอกแล้วว่าท่านมีช่องทางเห็นไหมเด็กอายุ 11เขาบอกว่าเขาดูใน YouTube เห็นไหมครับนั้นการเกิดงาน เกิดความฝัน เราต้องพยายามใฝ่หาฮะ ทุกงานมีอยู่ใน YouTube ทั้งหมดตอนนี้ท่านถามตัวเองก่อนนะครับผมไม่ต้องบอกว่าท่านจะสนใจเรื่องพระหรือไม่อย่างไร ท่านถามตัวเองก่อนว่าท่านรักชอบอาชีพไหน ถ้าท่านมีนะมีท้องไร่ท้องนา นะถ้าท่าน มีสวน ท่านอยากจะเลี้ยงกบ ท่านไปดูใน YouTube เขามีการสอนเลี้ยงกบแล้วก็มีขั้นตอนการจำหน่ายการขาย ท่านอยากทำอะไรท่านดูใน YouTube ได้เขามีขั้นตอนการบอกหมดแล้วสานความฝันให้เป็นความจริง ท่านอยู่ในท้องไร่ท้องนาท่านไลฟ์สดขายของได้ครับ ท่านทำนะ คลิปลง YouTube ขายของท่านได้ครับ มันมีโอกาสช่องทางเปิดทุกสาขาอาชีพผมไม่เน้นนะครับว่า ท่านจะต้องมาซื้อขายพระ ผมอยากให้ท่านมีอาชีพเสริม อาชีพอะไรก็ได้ฮะ แต่ถ้าก้าวเข้ามาสู่วงการพระแล้วหลายอาชีพครับ ที่เกี่ยว ผูกพันกับวงการพระ ที่เห็นชัดก็คือนะการเลี่ยมพระ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยเมื่อก่อนการเลี่ยมต้องไปรับการสอนนะเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นนะ ท่านเข้าไปดูใน YouTube นี่เขาสอนให้หมดเลย นะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีอะไรบ้างท่าน search เข้าไปแล้วเครื่องไม้เครื่องมือท่านลงทุนนะทุกอย่างครบ ท่านเพียงแต่ฝึก แล้วก็ทำ ท่านอยากจะเป็นศูนย์พระ ไม่ยาก เด็ก11ขวบก็เป็นได้อะ เด็ก11ขวบก็เป็นเซียนได้ เริ่มเงินลงทุนเพียงแค่200บาทฮะ จากการขอแม่200บาท ทุกวันนี้เป็นเซียนสายหลวงพ่อทบไปแล้วครับ มีคนมาถามแล้วครับว่า พระอันนี้เก๊หรือแท้ คนที่อายุผมเชื่อว่าคนถามเนี่ยอายุมากกว่าเด็ก11แน่ เพราะว่าเด็กอายุ10ขวบ8ขวบคงไม่มาถามเด็กอายุ11แสดงว่า ท่าน อายุมากกว่าเด็กคนนี้แต่ความรู้ในเรื่องพระท่านไม่มีเลยนะครับท่านถึงต้องถามเด็กอายุ11เห็นไหมครับ นั้นเนี่ยวงการพระเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องอายุน้อยอายุมาก เข้ามาแล้วสนใจใฝ่เรียนรู้ผมว่าทำได้ครับ แล้วตอนนี้ช่องทางเปิด เพราะว่าออนไลน์มันเต็มรูปแบบแล้ว ท่านสามารถจะเรียนรู้ก็ได้ท่านสามารถจะศึกษาผ่านออนไลน์ก็ได้ท่านสามารถจะขายผ่านออนไลน์ก็ยังได้ครับ